ว่าปัญหาไม่ค่อยเล็กของฉันเปลี่ยนชีวิตฉันยังไง ถ้าพูดถึงก้น คือมันก็มีชื่อเรียกเยอะอะนะ แบบว่าทั้งตูด บั้นท้าย เบื้องล่าง ไฟท้าย และอีกเยอะ เชื่อเถอะ ฉันได้ยินมาหมด ไม่รู้ต่อกี่ครั้งละคือว่าบั้นท้ายฉันใหญ่มาก เมื่อเทียบกับสัดส่วนทั้งตัว คือใหญ่แบบไม่ต้องจ้องก็รู้สึกว่าใหญ่ แม่ฉันกับพ่อมีบั้นท้ายใหญ่ทั้งคู่ ดังนั้นเมื่อผสมยีนเข้าด้วยกัน มันก็เลยมาลงที่ฉัน ตั้งแต่ตอนฉันยังเด็ก คนแปลกหน้าก็ชอบวิจารณ์ขนาดบั้นท้ายฉันอยู่เรื่อย ฉันจำได้ว่าครั้งหนึ่งตอนไปซื้อของชำมองฉันขนมอย่างไร้เดียงสา ก็มีผู้หญิงแปลกหน้าเดินไปบอกแม่ฉันว่า ฉันว่าลูกคุณเธอเป็นไรไหมคะ คือฉันว่าก้นเธอใหญ่มากเลย ใช่ พูดจริงนะ บางคนก็ไร้มารยาทเหลือเชื่อเลย ยิ่งโตขึ้น ก้นฉันก็ยิ่งใหญ่ขึ้นคำวิจารณ์ก็ยิ่งแย่ขึ้นตาม ตัวฉันตอนวัยรุ่นคือตอบเลยว่าอยู่ยาก ตอนที่ฉันแตกเนื้อสาว ก้นฉันก็ใหญ่สุดๆ จนพวกผู้ชายมองหน้าฉันไม่เป็นแล้วเนี่ย ใช่เลย พวกเขามองเห็นแต่ก้นฉัน หนุ่มคนหนึ่งจ้องเขม็งจนเดินชนล็อกเกอร์เข้าจังๆเลยทีเดียวเชียว ในเรื่องเก้าอี้ที่โรงเรียนคือว่าทำไมทำมันเล็กขนาดเนี้ย ฉันยอมยืนดีกว่าพยายามนั่งให้ลง แต่ก็ไม่มีทางเลือก ฉันต้องยัดตัวเองลงไปให้พอดี และกว่าจะลุกได้ก็ต้องขยับยุกยิกอีก ที่จริงทุกครั้งที่ฉันจะนั่ง ก็จะมีคนชี้และหัวเราะเยาะฉันเสมอเลย อึดอัดสุดๆเลยล่ะค่ะ สาวคนดังชื่อแมรี่ มักพยายามหาเรื่องฉันอยู่เสมอ ครั้งหนึ่งฉันเดินเตร่อยู่ที่ทางเดิน เธอก็ยื่นเท้ามาขัดขาให้ฉันสะดุดล้มก่อนจะพูด ไม่มีใครชอบเธอหรอกยินหน้าตูด ฉันมองหน้าเธอ และรู้ตัวว่าพอกันที ต้องหาทางทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้ว ระหว่างที่เธอเดินผ่านฉันอย่างสะใจ ความโกรธก็พุ่งทะยาน และทันใดนั้น ฉันก็ขาดสติ ฉันพุ่งเข้าไปผลักเธอ พริบตาเดียว เธอก็ลงไปนอนสลบไม่ได้สติที่บันไดแล้วล่ะค่ะ ฉันยืนมองเธออึ้งๆ ไม่ทันสังเกตว่าพวกเราอยู่ใกล้บันไดกันอยู่ กลุ่มเพื่อนของเธอเมื่อเห็นอย่างนั้นก็พุ่งเข้ามาตบตีฉันทันทีเลย ฉันทำอะไรไม่ได้นอกจากนอนกับพื้นแล้วก็เอามือกุมหัว จากนั้นก็มีเสียงดังขึ้นจากเหล่าคนมุง อย่ายุ่งกับเธอนะ เธอผิดตรงไหนที่มีก้นใหญ่กัน เธอคนนั้นชื่อว่าอนิดา หลังจากนั้นเราก็พูดคุยกันบ่อยๆ ทั้งที่โรงเรียนและนอกโรงเรียน พอมีอนิดาอยู่ข้างๆทำให้ฉันเข้มแข็งขึ้น และคำพูดวิจารณ์เรื่องก้นฉันก็ไม่สะเทือนฉันมากแล้ว ชีวิตที่โรงเรียนก็ดีขึ้นนิดนึง แล้ววันหนึ่งเด็กไฮโซที่โรงเรียนจัดงานเลี้ยงรุ่นพี่ใหญ่โตที่บ้านหรูของตระกูลตัวเอง เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ฉันรู้สึกมั่นใจมากพอร่วมงาน ฉันไปงานเลี้ยงด้วยชุดสูทน่ารัก ฉันเห็นแมรี่อยู่กับพวกเด็ก wannabe ฝูงใหญ่ แต่ถ้าฉันโดนหล่อนเจอแล้วต้องงานเข้าแน่ ก็เลยตัดสินใจหลบหน้า แล้วฉันก็เห็นโทมัส หนุ่มสุดหล่อและน่ารักขั้นเทพ ฉันแอบชอบเขาตั้งแต่เตรียมอนุบาล แต่ฉันก็ไม่มั่นใจจนไม่กล้าคุยกับเขา ไปคุยกับเขาเถอะนะ อันนี้ได้คำแนะนำกับฉันอย่างนุ่มนวลไปสิ เดี๋ยวแมรี่ปาดหน้านะ ฉันนี่ขนลุกเลย ฉันเลยถามกลับไป ถ้าเขาไม่สนใจฉันล่ะ เธอกรอกตาใส่ฉัน ไม่จริงหรอกนะ ไปสักทีเถอะ เขาดูดีใจที่เจอฉันนะ พวกเราคุยกันและดื่มเยอะมาก ก่อนที่เราจะแอบขึ้นไปห้องนอนใหญ่ชั้นบน เรานั่งบนเตียงและเขาจ้องที่ฉันแบบว่าจ้องไม่วางตาเลย ก่อนจะพูด ฉันชอบเธอมากนะซาร่า แล้วก็คิดว่าเธอสวยที่สุดในโรงเรียนเลย ฉันหน้าแดง เพิ่งเคยมีผู้ชายพูดอะไรแบบนี้กับฉันเลย ก่อนเขาจะโน้มมาและจูบฉัน พระเจ้าช่วย สุดยอดไปเลยค่ะ เราจูบกันอย่างร้อนแรง แต่เมื่อประตูเปิดออก และมีคนโผล่มา ทำไมไปอยู่กับเธอ แมรี่โผล่มาแบบโกรธไฟลุก เธอตะโกนด่าพวกเราไม่หยุด แถมพยายามมาตบฉันด้วย แต่โทมัสปกป้องฉันไว้ ก่อนเขาจะมาจับมือฉันและพาออกไปจากห้อง แมรี่ยังด่าหยาบคายใส่ฉันไม่เลิก แต่ฉันไม่สนหรอก โทมัสชอบฉัน เธอต้องไปทำใจเองแล้ว สัปดาห์ถัดมาโทมัสขอฉันคบ ฉันเลยตกลง การเป็นแฟนเขานั้นสุดยอดไปเลย เขาทำให้ฉันรู้สึกพิเศษ ทันใดนั้นก้นของฉันก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่อีกแล้ว ที่จริงโทมัสบอกว่ามันทำให้ฉันสวยขึ้น วันหนึ่งที่โรงเรียน ระหว่างอยู่ในห้องเรียนก็มีเสียงประกาศผ่านลำโพง
ซาร่า มอนกาเมอรี่ รีบรายงานตัวที่ห้องผู้อำนวยการด่วน
ผู้อำนวยการบอกว่าพ่อแม่แมรี่ฟ้องเรื่องที่ฉันทะเลาะกับแมรี่ และฉันเป็นฝ่ายเริ่มก่อน ฉันก็เลยโดนไล่ออก ฉันโมโหมากจนไม่คิดจะเก็บของจากล็อกเกอร์ด้วยซ้ำเดินออกจากโรงเรียนไปเลย และไปเรียนในโรงเรียนอื่น โดยพยายามจดจ่อกับการเรียนไว้ ฉันอยากเข้าวิทยาลัยและเรียนการละคร เพราะฉันชอบการแสดง และคิดว่ารูปร่างของฉันอาจเป็นจุดขายในธุรกิจนี้ โทมัสกับฉันยังคบกันอยู่ และเขาให้กำลังใจฉันเสมอทำให้ฉันรู้สึกว่าทำได้ทุกอย่าง ฉันไม่เจออนิด้าเท่าไหร่แล้ว แต่ก็ยังคุยกันอยู่ วันหนึ่งฉันกำลังอ่านหนังสือในคาเฟ่ก็มีชายคนหนึ่งเดินมาหา ส่งนามบัตรให้ และบอกว่าบั้นท้ายของฉันอาจทำให้ฉันรวยจากการถ่ายแบบ ฉันก็เลยกลายมาเป็นนางแบบถ่ายภาพ ปรากฏว่าชายคนนั้นพูดถูกเรื่องเงินจริง ๆ ด้วย เอาล่ะ ฉันยังไม่ได้เป็นนักแสดง แต่ฉันก็รวยมาก ในที่สุดบั้นท้ายที่ฉันเกลียดชังมาตลอด ก็ทำให้ฉันรุ่งเรือง ฉันจ่ายค่าเล่าเรียนทั้งหมด และส่งเงินที่เหลือให้พ่อแม่ใช้หนี้ด้วย สองสามเดือนถัดมาฉันไปเดทกับโทมัส และระหว่างทานมื้อค่ำเขาก็คุกเข่าข้างหนึ่ง หยิบแหวนออกมาและพูด
ซาร่า แต่งงานกับผมนะ ให้ผมได้มีความสุขที่สุด
ฉันตื้นตันใจมากๆเลยตะโกนตอบค่ะค่ะค่ะฉันจะแต่งค่ะ ในที่สุดก็ถึงวันแต่งงานของเราและฉันตื่นเต้นมากหลังผ่านเรื่องทุกอย่างมาฉันจะได้แต่งกับเจ้าชายรูปหล่อสักทีฉันสวมชุดสวยเหมือนเจ้าหญิงในนิทานและที่จัดงานแบบปราสาทนอกจากนั้นอานิดาก็มาเป็นเพื่อนเจ้าสาวฉันด้วยระหว่างฉันเต้นรำฉันก็เจอแจ็คญาติสุดหล่อและไฉไลของฉันเขามาร่วมงานแต่งฉันด้วย อานิดารอเจอเขานานมากฉันตื่นเต้นมากและคิดว่าคืนนี้แหละเหมาะให้เธอได้เข้าหาเขา ฉันเลยตามหาเธอ แต่ก็ไม่ได้อยู่ที่ฟลอร์เต้นรำหรือที่บาร์ด้วยฉันเลยเดินขึ้นชั้นบนขณะที่จะเปิดประตูห้องหนึ่งฉันก็ได้ยินเสียงผู้ชายดังมาจากข้างใน
ผมจะหาทางเอาเงินจากเธอให้ได้ผมสัญญา ขอเวลาสองอาทิตย์ได้ไหม
แล้วก็มีผู้หญิงพูด แต่ที่รักเราต้องการเงินเดี๋ยวนี้ฉันไม่ชอบซาร่าเธอน่ารำคาญเป็นบ้า แล้วฝ่ายชายก็พูด
ผมก็ไม่รักเธอเลยผมรักคุณคนเดียว
ฉันมองเข้าไปในห้อง และเห็นทั้งสองคนจูบกันฉัน
ออกกำลังกายต้องดีน่าแบล็คไฮโปรตีน
ผมเลือกดีน่า
โปรตีนสูง
There is nothing more relaxing than sitting in my favorite spot on the couch and playing some Candy Crush Saga.
ฉันจึงจำได้ว่าทั้งคู่เป็นใคร นั่นคือโทมัสกับอานิดา สามีป้ายแดงของฉันกำลังจูบกับเพื่อนสนิทของฉันในวันแต่งงานของเราฉันโกรธมากเลยวิ่งเข้าไปในห้องและปารองเท้าใส่หัวโทมัส โชคไม่ดีนักที่เขาหลบทันอานิดาเมื่อเห็นหน้าฉันก็ตกใจสุดขีดก่อนจะรีบหนีออกไปจากห้องทิ้งฉันกับโทมัสเอาไว้ ฉันตะโกนใส่เขาไอ้สารเลวมีอะไรจะแก้ตัวไหมฮะโทมัสมองฉันอย่างแตกตื่นก่อนจะสารภาพทุกอย่างโทมัสก็เลยเล่าว่าตอนสมัยเรียนเขาชอบฉันแต่เวลาผ่านไปใจเขาก็เปลี่ยนและไปชอบอานิดาแทน เลยคิดจะเลิกกับฉันแต่ว่าฉันกลับรวยก่อนเพราะเห็นว่าตัวเองช่วยฉันอยู่เขาเลยคิดว่าคงทำได้ถ้าจะขอแบ่งเงินมาด้วยเขากับอานิดาเลยวางแผนงานแต่งทั้งหมดเพื่อเงินครึ่งหนึ่งจากฉัน ฉันช็อกมาก จนทรุดลงกับพื้นใจฉันสลายอยู่ในอกก่อนฉันจะอ้าปากและกรีดออกมาสุดเสียงมากฉันวิ่งออกมาทั้งน้ำตา แล้วก็งานแต่งก็พังไปเลย ฉันพูดจริงนะมันเกินทนมากโดนหักหลังจากคนที่รักและเพื่อนสนิทมันเจ็บมากนะ ฉันร้องไห้ให้พวกเขาไปเยอะแต่ฉันจะไม่ร้องอีกแล้วปรากฏว่าโทมัสไม่ใช่คนของฉันแต่ฉันเชื่อว่าชายในฝันจะต้องอยู่ที่ไหนสักที่ บั้นท้ายฉันอาจใหญ่กว่าปกติไปหน่อยแต่ฉันก็ยังเป็นคนที่มีหัวใจฉันอยากให้โลกเข้าใจมากกว่านี้
แต่ตอนนี้ฉันจะใช้ก้นเพื่อเบิกทางในอาชีพ และฉันมั่นใจนะ ว่าต้องไปได้สวยแน่ เป็นของตัวเองและอย่าให้ใครมาทำร้ายได้ ถ้าพยายามลดคุณค่า และทำตัวเหมือนคนอื่น เราก็ไม่มีทางรู้ว่าตัวเองดีขนาดไหน และเกิดมาโดดเด่นเพียงใด